พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันจะมีอายุ ห้าพัน ปี นับแต่วันที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน การปรินิพพานของพระพุทธเจ้ามีสามครั้ง คือกิเลสปรินิพพาน ขันธปรินิพพาน และบรมธาตุปรินิพพาน ทั้งสามครั้งจะเกิดขึ้นตรงกันในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปัจจุบันพระบรมสารีริกธาตุคือส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ ชาวพุทธเชื่อว่า เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา และได้มีโอกาสสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เป็นบุญอย่างยิ่ง
เพื่อให้บุคคลทั้งหลายได้มาสักการะมาบูชา เพื่อจะได้เกิดพลัง เกิดความมั่นใจ เกิดกำลังใจว่าท่านผู้นี้เข้าถึงบรมธรรมอันสูงสุดแล้ว คือเข้าถึงพระนิพพาน ท่านผู้นี้ ท่านทำกิเลส คือราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาอหิริกะอโนตปะและอุทธัจจะให้นิพพาน ท่านผู้นี้ทำรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์โดยเฉพาะรูปนามขันธ์ห้าให้นิพพานแล้ว และเราจะทำขันธ์ห้าของเราให้นิพพานก็คือดับโดยไม่มีส่วนเหลือตามอย่างท่านผู้ที่เราได้สักการะบูชานี้
หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ศาสนาพุทธจะดำรงอยู่ แล้วค่อยๆเสื่อมและสูญสิ้นไปตามลำดับ ตามเบญจอันตรธาน คือปริยัติอันตรธาน หมายถึงคัมภีร์พระธรรมคำสอนจะค่อยๆเสื่อมสูญก่อน ปฏิบัติอันตรธาน คือการเสื่อมสูญแห่งการปฏิบัติของพระธรรมวินัย ปฏิเวธอันตรธาน คือการเสื่อมสูญแห่งการบรรลุมรรคผล ไม่มีอริยบุคคลเกิดขึ้นแล้วในโลก ลิงคะอันตรธาน คือการเสื่อมสูญจากผู้ดำรงสมณเพศ และธาตุอันตรธาน คือการสูญสิ้นของพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุจึงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการดำรงอยู่แห่งพระพุทธศาสนา เมื่อในวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ภายใต้ร่มเงา จึงนับเป็นโอกาสของชีวิตที่จะได้อาศัยพระธรรมคำสอนพัฒนาศักยภาพของความเป็นมนุษย์
โอกาสเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากมาก ต้องมีความเข้าใจในการเรียนรู้จิตตัวเอง กลับมาดูตัวเองก็คือจิตผู้รู้ ก็คือต้องมีความเข้าใจในเรื่องของสติทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา เราเท่านั้นที่กำหนดภพภูมิของเราได้ มีความเข้าใจในกฎไตรลักษณ์ ผมว่าถ้าเราเข้าใจตรงนี้ โอกาสของพวกเราทุกคนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานจนถึงขั้นสูงสุด พระนิพพานสวรรค์ได้อย่างแน่นอนครับ